ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวสั้นๆหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากไหนครับผม
พี่ชื่อพี่ตีค่ะ เป็นกุ๊กเป็นผู้บริหารของร้านนะคะ
ผมขอแจกแจงคำถามหน่อยนะครับพี่ตี
ครับ
คำถามของเราจะมีอยู่3ส่วนนะครับคือส่วนแรกเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็แรงบันดาลใจของร้านนะครับส่วนที่สองจะเป็นมาตรฐานและความมั่นใจของร้านนะครับผมแล้วก็
ครับ
feedback ของลูกค้าเล็กน้อยแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นวิสัยทัศน์ของร้านที่ ส่งผลต่อเชียงรายในภาพรวมครับผม
ค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านของเรา ครั้งแรกที่เราทำก็คือ มีเจ้าของเดิมเขาทำอยู่แล้วทีนี้เขา หมายถึงว่าเขาเซ้งต่อให้เรานะคะชื่อเดิมไม่ได้ชื่อนี้นะคะอันนี้ชื่อสถานีแหนมเนืองนี่เป็นชื่อใหม่ของเราซึ่งพี่อัดเจ้าของร้านนะเขาเป็นคน
ครับผม
ตั้งชื่อนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ จุดประสงค์ ของร้านเรา ก็คือต้องการให้ ชาวจังหวัดเชียงรายหรือ พี่น้องทั่วไปนะคะที่เข้ามาเยี่ยมเยือนเชียงรายนะคะได้ทานอาหารปลอดภัยซึ่งผักส่วนมากเราปลูกเองนะคะจะปลอดสารนะคะ แล้วก็ตัวผักของเราที่ปลูกเราจะมีตัว ได้ใบคิวของ กระทรวงเกษตรนะคะรับรองอยู่ของผักแต่ละชนิด
ครับผม เมนูเด่นของร้านมีอะไรบ้างครับขอที่เป็นเมนูชูด้านสุขภาพเลยครับ
เมนูเด่น ของเราจะเป็น ตัวหลักของเราคือแหนมเนือง
ครับผม
นะฮะ ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผักสด นะคะผักที่ทานด้วยนะคะจะเป็นผักสดแล้วก็ผักของเราส่วนมากปลูกเองนะคะอย่างที่พี่บอกตะกี้ก็คือจะปลอดสาร ปลอดสารพิษนะจะกรอบ หวานนะคะเดี๋ยวลองทานดู
ได้ครับ ผมเดี๋ยวมาในส่วนต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของร้านนะครับอยากผมอยากทราบครับว่า ใบรับรองที่ร้านได้รับมาเนี่ยครับมาตรฐานแต่ละอย่างเนี่ย การจะได้รับมานี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ของ อย่างสมมุติเป็นของ คิวรีสอร์ทนี่เป็นของกระทรวงเกษตร ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะคะวัตถุดิบของเรา เกือบทุกชนิดนะคะ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ผัก ปลาหมู นะคะแม้กระทั่ง เครื่องปรุงนะคะที่ร้านเราไม่ได้ใช้ผงชูรส ไม่มี
ไม่ใช่เลยนะครับ
100%
ผม กระบวนการคัดเลือกวัตถุดิบเนี่ยครับ มีการยืนยันแหล่งที่มาไหมครับว่า วัตถุดิบ Q Restaurant เนี่ยต้อง
มี
ทำยังไงถึงจะมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอน
มีค่ะเพราะว่าส่วนมากเป็นหมูถ้าเป็นหมูเนื้อหมูเราก็ต้องเลือกซื้อ ร้านที่เขา ได้รับการตรวจสอบจาก กระทรวง เกษตรนะคะหมูก็ต้องมีปลาพวกนี้ก็จะมีใบคิวเลสเตอรอลทั้งหมดทุกอย่างที่เราใช้ส่วนมาก
อ๋อครับ
น่าจะประมาณ 60-70% นะคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นของชาวบ้านธรรมดาเราก็รับซื้อแต่ว่าชาวบ้านก็จะไม่มีใบ cer ตัวนี้นะคะ
ใช่ครับผม
แต่ก็คือชาวบ้านเขาก็ปลูกแบบชาวบ้านก็คือ ก็ใส่เป็นปุ๋ยก็จะเป็นพวกปุ๋ย ขี้ไก่ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือรดน้ำตามธรรมชาติ
แล้วก็ส่วนต่อไปครับ ลูกค้าเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรสชาติความสะอาดแล้วก็ภาพลักษณ์ของร้านบ้างครับ
อันนี้ตัวหลักเลยเพราะว่าเราต้องเน้นตรงนี้นะคะ
ครับผม
ผักต้องสะอาดปลอดภัยและสดนะคะทุกอย่างนะคะเพราะว่า ลูกค้าทานเหมือนเราทาน ค่ะคือในการประกอบอาหารทุกอย่างที่จะคิดอย่างนี้ทำให้ลูกค้าทานเหมือนเราทำทานเองนะคะเราทานได้ลูกค้าก็ต้องทานได้ถ้าลูกค้าสมมติผักใบเป็นแผลหรือว่าใบ ผักไม่สวย
ครับ
เราเห็นแล้วเรากินไหมเราไม่กินเพราะฉะนั้นใบอันนี้ลูกค้าก็ต้องไม่กินเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะ ดึงตรงนี้เน้นเข้าไป
ดีมากเลยครับผม
ถูก
ครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ในมุมมองของพี่ตีที่เป็นผู้ประกอบการนะครับคิดว่าโครงการอาหารสุขภาพนี้จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของเชียงรายยังไงบ้างครับให้เชียงรายเป็นเมืองแห่งสุขภาพและความปลอดภัยด้านอาหาร
แน่นอนค่ะอันนี้ 100% เราได้จากตรงนี้นะคะของ ตัว ใบ cer ทุกตัวทุกอย่างนะคะที่ช่วยดัน ร้านของเราขึ้นมานะเราได้การการันตีจากตรงนี้นะคะความสะอาดแล้วก็ปลอดภัย
ครับผม ในส่วนสุดท้ายนี้ครับพี่ตีมีอะไรอยากฝากถึงผู้ประกอบการที่อยากยกระดับร้านอาหารหรือว่า คนที่กำลังจะเข้ามาเปิดร้านแล้ว อยากต้องการที่จะได้รับใบ cer บ้างครับ
อืม
ต้องการที่จะ ได้รับ การเป็นร้านอาหารสุขภาพและสะอาดปลอดภัย
ค่ะอันดับแรกก็คือเราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นะคะวัตถุดิบของทางร้านเราคือใช้แบบไหนก็ต้องแบบเดิมทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหรือหมูใช้ร้านไหนก็คือต้องใช้ร้านเดิมแล้วก็ ปริมาณอาหารก็ต้องเท่าเดิม ถึงบางทีวัตถุดิบเราราคามันสูงขึ้น บางร้านเขาอย่างนี้เขาไปลดตัวปริมาณอาหารแต่ของทางร้านเราไม่ได้ลดนะคะถ้าเกิดว่ามันสูงมากจนเกินไปเราก็อาจจะปรับคอร์สขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะปรับราคาไปอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าปริมาณเท่าเดิม
ครับผม ครับอย่างที่ทราบตอนนี้เลยครับว่าร้านใส่ใจเรื่องคุณภาพมากครับแล้วก็ใส่ใจเรื่อง feedback ของลูกค้ามากแต่ว่าตอนนี้อยากจะทราบว่าที่ร้านเนี่ยครับยังมีทิศทางที่จะพัฒนาเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยในอนาคตยังไงครับ
ของเราตอนนี้ถือว่าเรา สะอาดสุดแล้ว สุดแล้วสำหรับของเราแล้วก็เราจะคงรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ตลอดไป
ผม ทิ้งท้ายถึงผู้บริโภคหน่อยครับว่าการเลือกรับประทานอาหารสุขภาพ มีผลดียังไงบ้างครับ
ก็ดีต่อร่างกายแน่นอนอยู่แล้วนะคะทุกอย่างเนาะคืออย่างเราไปทานร้านไหน สมมติผักเหี่ยวหรือผักไม่สวยหรือว่าผักบางทีเราทานมาแล้วก็ขมหรือว่าบางทีร้านไม่สะอาดแล้วก็สกปรกเราจะรู้สึกได้นะคะแต่ทางร้านเรา100%ไม่มีตรงนี้
ทั้งหมดเป็นคำถามที่จะมาสัมภาษณ์วันนี้ครับ
ค่ะยินดีครับขอบคุณครับ
ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับที่ให้พวกผมร่วมในการถ่ายงานครั้งนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างได้ประสบการณ์ที่เยอะพอสมควรเลยครับอย่างผมนี่ก็ส่วนใหญ่ทำงานเป็นหลังฉากก็จะได้ถือไฟถือกล้องถืออะไรมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสนุกและแปลกใหม่สำหรับผมพอสมควรเลยครับเรียกได้ว่ามันเป็นทั้งสนุกทั้งลำบากทั้งอะไรก็ตามก็ประสบการณ์ครั้งนี้คงจะหาจากไหนที่ไม่ได้อีกแล้วนอกจากกิจกรรมนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมนะครับขอบคุณครับ
อ่า โอเคก็ขอบคุณทางร้านมากๆครับผมที่ให้กลุ่มของพวกผมนั้นได้เข้าไปถ่าย footage แล้วก็ได้สัมภาษณ์ทางร้านนะครับผม ก็ รู้สึกว่าการทำงานในครั้งนี้ทำให้พวกผมได้ประสบการณ์ใหม่ๆอย่างมากเลยครับผมแล้วก็ ขอให้บุคลากรทุกท่านนะครับผมที่พวกผมได้เจอในวันนั้นนะครับผม มีสุขภาพที่ดียั่งยืนแข็งแรงครับผมขอบคุณมากครับ